ขนมเส้นน้ำยากะทิวิญญาณไก่แซ่บๆลำๆมาแล้วเน้อเจ้ามาเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องหมดกู้คู่กู้คนนะเจ้าวันนี้ปะกับป้าเมย์แล้วเจ้าวันนี้ป้าเมย์จวนมากินอันนี้เลยจ้า ขนมเส้นน้ำยากะทิไก่เจ้า แต่อันนี้เป็นวิญญาณไก่ค่ะ เพราะว่า เลยซื้อไก่ทอดมาแตนเจ้า นี่มันมีแต่ เขาซื้อมาเจ้ามันน่าจะมีแต่ซี่โครงไก่ค่ะ ซื้อมากับรถพุ่มพวงอะค่ะเพื่อน รถตรงเตงอะค่ะ รถตีเปิ่นมาขายในหมู่บ้านอะเพื่อนๆมาเจ้ามากินด้วยกันค่ะ นี่ค่ะผักแก้มกับมีถั่วฝักยาว มีต้นหอม แล้วก็มีผักชีลาวเจ้ามาเนอเพื่อนๆมากินด้วยกัน นี่แล้วก็มีไก่ทอดสองไม้ค่ะ ป้าเมย์ซื้อมา เพราะว่ามันไม่มีไก่เนาะป้าเมย์ก็เลยกินไก่ทอดไปก่อน กินไก่ทอดกัน ขนมเส้นใส่เกิงโลเนอะเพื่อนๆล้ำล้ำโหเจ้า เพราะว่า ไม่เคยซื้อกิน รถพุ่มพวงอะ มาจ้ะพ่อแม่พี่น้องมาเด้อ อือหือ คำแรกคือเผ็ดอ่ะพี่น้อง เข้าปากปุ๊บเผ็ดเลยจ้ะเพื่อน อืม ดีนะตีมีอัน เลือดไก่ฮือตัวเอง ผักชีลาว มันมาก <coughs> กินขนมเส้นน้ำยาไก่ กับไก่ทอด รสชาติโอเคนะเพื่อนๆ อร่อยอยู่ค่ะ แกมไก่ทอด ป้าเมย์เอียงถาดค่ะ เอียงถาดน้ำมันก็เลยไปอยู่ตรงนู้น ฟังเสียงต้องห้องแบบหิวข้าว ไก่ทอดมีแต่แป้งมันเปื่อน มันมันค่ะป้าเมย์เลยบ่กินแป้ง ค่ะมันเป็นว่า อืม อืม กัดไก่ทอดตัวเองเปื่อนๆ เผ็ด อืม น้ำมันอยู่ตรงหลุม อืม ขนมจีนมันดูดเส้นไปหมดเอ้ยดูดน้ำไปหมดแล้วมันแบบ ต้องเอาหนังออกจ้ะ หนัง <coughs> มันเป็นแป้งกันมัน อืมขมวดขมวด อืม ตูนเป็น มีแต่โครงไก่ค่ะ ไม่ได้เศษโครงไก่ นะ เนี่ย โครงไก่ แบบนี้แหละค่ะเราซื้อ รถตรงเตงเนาะ ที่เขาเอามาขายอะในหมู่บ้านอะ กระดูก เวลากินต้องระวังกระดูกติดคอ อืมขนมเส้นเกิงโลเปื่อนๆหมดแต่หอ หมูข้าว อืม อันนี้เป็นกระดูกเพื่อนๆ กินไม่ได้ อิ่มแล้วเจ้าเพื่อนๆขนมเส้นเกิงโลมดโบเบแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะสำหรับคลิปนี้ป้าเมย์ก็จะขอตัวลาก่อนเนอะเจ้าขอบคุณเจ้าที่พอกันจนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ป้าเมย์ตัวเองเนอะเจ้าสวัสดีเจ้า บ๊ายบาย